ดีครับพบกันอีกครั้งแล้วครับกับ Hobby Review นะครับ คือวันนี้เป็นการรีวิวตัวพรีเมียมบันได RX 124 นะครับ หรือ RX 124 Gundam TR6 Hase N Tilly 2 Red นะครับผม จากนิยาย Advance of Zeta The Fall of Titan นะครับผม ซึ่งกล่องนี้ผมได้เป็นกล่องขาวครับ ผมซื้อมาดองไว้ได้ 3 ปีแล้วนะครับ อันเนี้ยผมเพิ่งเอามาต่อ นะครับ ประมาณ 3 ปีได้สำหรับเจ้าแรดนะครับผมเรียกเขาแรดแล้วกันเฮียซิกแรดคือกล่องนี้จะเป็นตัวกล่องขนาดใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพข้างหลังให้ท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นเขาก็อาจจะไม่ได้มีมากนะครับ แล้วก็บางแผงเป็นแผงย้อมผมจะชี้ว่าอะไรย้อมบ้างก็คือ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเป็นแผงย้อมนะครับ ซึ่งมันออกมาแล้วตอนปี 2005 ก็คือกันแผ TR5 นะครับผม ซึ่งกล่องนั้นก็จะเป็นในนิยาย Advanced Zeta ที่ทำการขายเป็นรูปแบบสินค้าธรรมดานะครับ จะไม่เหมือนกับ หลังๆที่นิยายเรื่องนี้มีพรีเมียมบันไดขึ้นมาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในพรีเมียมบันไดนะครับ แต่ถ้า บางที่นี่ก็อาจจะประมาณหลักถึง 3,000 โอเค ต่อไปก็มาดูของแถมนะครับจะเป็นเสียงฝุ่นเนี่ยตรงนี้ ก็จะมีฐานสำหรับตอนเปลี่ยนเป็น MA Mode แล้วก็ชิ้นส่วนสำหรับตอนเป็น MA Mode MA Mode อีกแล้ว <coughs> แล้วก็ ตอนเป็น MA Mode 2 คู่นึงนะครับ ส่วนมากจะเป็นability เสริมของเขานะครับ แล้วก็ตัวขาสำหรับเปลี่ยนสำหรับตอนใช้ปืนตัวนี้ฮะ ปืนเนี่ย R6 เนี่ย คือพวก Advance of Zeta เนี่ย ตัวของพวกซีรีส์พวก Six Six อะไร TR เนี่ย มันจะมีปืนMega Particle ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีขาหนีบสำหรับจับศัตรู แล้วก็ลวดเส้น 2 เส้นนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องไปตัดแมนะผมไม่ตัดแล้วกัน อยากให้มันยาวที่สุดแทน จากลวด2เส้นแล้วจะมีตัวนี้นะครับ เป็นชิ้นสำหรับตรงขาของเขานะครับ ขาของเขาจึงแยกได้ คือก่อนจะมีก็คือมีTop Fighter Mode กับ Bottom Fighter Mode G Bottom Fighter Mode แล้วมารวมกันเป็น MA Mode ได้อีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวต่อไปผมจะให้ว่ามีอะไรผมลืมอีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นนี้สำหรับตอนเป็นTop G Top Fighter Mode นะครับ แล้วก็โอเค เอาแรกผมจะเอามือออกก่อนคือปืนเนี่ย ผมให้ถือท่าอย่างนี้เพราะว่าตามกล่องผมว่าท่านี้เหมาะสุดละ จุดขยับอาจจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างอาจจะมีความอ่อนปวกเปียกนิดนึงนะครับ <coughs> สำหรับปืนเนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนตัวที่แล้วก็คือ TR6 อะไรนะPsycho Base Custom นะฮะ แบบเดียวกันหมดเลยนะ เป็นปืนแล้วก็สติกเกอร์เหมือนเดิม อันนี้ถ้าไปแต้มสีแต้มได้แต่ผมอะขี้เกียจ <laughs> ติดสติกเกอร์นี่แหละ นะ จริงๆก็ไม่ใช่สายทำสีจ๋าอะไรหรอกครับ แค่กึ่งๆเอง นะครับนี่ ปืนนะเป็นส่วนเหมือนเดิมโอเค ให้ถอด เพราะว่ามือเนี่ยมันจะสามารถหนีบได้พอดี โอเค ฐานเขาให้ฐานมาเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ต้องใส่ตัวเสริมเหมือนกับ TR6 ปกติเนาะ อ่ะ อันดับแรกผมให้ดูจุดขยับที่ปืนตรงนี้ก่อน ปืนตรงนี้ถ้าอยากขยับมันไม่สามารถหมุนไปข้างหน้าได้นะทุกคน มันได้แค่นี้เองนะ ขึ้นลงขึ้นลงแต่เป็นปืนนะ แล้วก็ปืนตรงด้านข้างเนี่ย มันจะมีลูกเล่นก็คือมันจะเปิดตรงนี้ได้ มันจะเปิดมาเป็นปืนได้นิดนึง ประมาณอย่างนี้นะ แต่ว่า <laughs> เหมือนมันเปิดไม่ได้ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นปืนนะครับ มันสามารถขยับได้อิสระก็คือไปอย่างนี้ได้นะ หรือว่าไปอย่างนี้ได้ก็ได้นะ แบบมันจะหมุนได้ แต่ว่าหมุนไม่ได้วะ <laughs> ผมจำไม่ได้เพราะไม่ได้เอามาเล่นเลย เพราะว่ายืนเฉยๆนะ ผมกลัวมันหักด้วยแหละประเด็นนะ นี่ขยับได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันสามารถเอาปืนของ TR5 เนี่ยมาใส่ได้ เพราะว่าถ้าคุณเล่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะปี2005 มันจะมีการแผด TR5 มันจะมีการแผดของทีท่าน แล้วก็การแผด TR5 ที่เป็นหน่วยของกระต่ายขาวนะครับ มันจะเปิดตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะใส่ปืน Mega Particle ตรงเนี้ย อันยาวๆได้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวเนี้ย ไอตัวที่ใส่ของปืนเนี้ย มันเป็นที่ใส่แบบเดียวกันเลย มันจะเป็นตัวล็อกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนล็อกเอานะครับ นี่คือปืน ของเขา ก็นี่รายละเอียดผมชอบนะ แต่ว่าผมตัดเส้นไปนะ มันไม่เห็นนะ ตัดเส้นไปนะโอเค ต่อไปก็ ส่วนของ ผมดึงออกจากขาเลย <coughs> แขนเนี่ย มันขยับได้นะ แต่มันจะติดข้อจำกัดคือไอ้ตรงชิ้นส่วนตรงไหล่นี่แหละ ก็คือมันจะสามารถ ตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นจุดหลอกเรา มันจะขยับได้คือตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้3 step ได้อย่างนี้เลย เป็นเกราะอย่างนี้นะครับ มือเหมือนกันพิเศษมีเดือยเหมือนเดิมเดือยซิก เนาะ ด้านหลัง ทำอะไรได้ขยับแค่ไอ้ตรงกระโปรงนิดนึงแค่นี้นะครับ ตรงนี้ระวังหักแล้วผมทำหักไว้ตัวก่อน แล้วก็ขานี่ก็ได้นะนี่เป็นไงขาได้นะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มีลูกเล่นมันยืนได้นะ แต่ผมใส่ฐานไว้กันมันล้มมาแหละ มีอย่างนี้ด้วยนะทำอย่างนี้ได้นะครับ ขึ้นได้ขึ้นได้อย่างนี้นะ แล้วก็เก็บได้ ตรงขาเท้านี่ก็ได้นี้เท้าได้อย่างนี้ หมุนได้นะหมุนได้ นี่ ตัวใหญ่ครับเอ้ยผมลืมวัดให้ดูเลย <laughs> โอเคสักครู่นะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนเนี่ยมันเก็บลำบากเห็นปะ มันเก็บลำบากมากเว้ยนี่ ปึ๊บ ว่างก่อน เดี๋ยวผมวัดขนาดให้แป๊บนึง ลืมเลย6 นาทีแล้วเนี่ย ตา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไม่ได้ให้ ตอนนี้ สูง อยู่ที่ 21 เซนติเมตร 21 เซนติเมตร โอ้ ตัวใหญ่นะ high grade นะเนี่ย เพราะว่ามันคือ Mobile Armor ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อในนิยายเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ใหญ่เบิ่มเลยนะ ใหญ่มากๆ แต่ผมจำชื่อไม่ได้มันคืออะไรนะ ในนิยาย โอเค เดี๋ยวไปดู Mr. MA Mode ดีกว่านะฮะ ไปจึ๊บ สิ่งที่ต้องสำหรับ G Top Fighter นะครับ มันก็ต้องถอดเกาะแขนตรงนี้ก่อนสองข้าง แล้วก็ว่าถอดเกาะข้างหน้า ถอดนี่ออกนะครับ มันต้องถอดนี่ออกให้หมดเลยอะคือแม่งแบบเยอะมากอะถอดเยอะจริงนะ แปลงร่างนี่ลำบากลำบากมาก มันเป็น high grade ก็อย่างนี้แหละครับ มันไม่ใช่ MG เนาะ ถ้าเป็น MG เนี่ยก็น่าจะดีนี่นะ แต่ว่าผมคิดว่าราคามันคงจะสูงแหละ และอย่างมันเป็นพรีเมียมบันไดด้วยนะ แต่ก็อาจจะไม่ เพราะว่าผมไม่เข้าใจว่า มันเป็นตัวที่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยเล่นนะ แต่ผมว่ามันขายได้ดีกว่าตัวที่มันออกปกติ พวกเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยถอดยากมาก ระวังหักนะครับทุกท่าน นี่ต้องถอดมา ชิ้นปืนนี่ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะ เอาดึงออกมาก่อนปึ๊บ แล้วก็เอาไปใส่ เอาตัวนี้ออกด้วย อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ ตัวนี้ออก โอเค ถอดส่วนเยอะทุกคนนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ที่ผมพูดไปตอนแรกว่าทำยังไงบ้าง นะ โอเค เดี๋ยวดูข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ ว่าเอายังไงบ้างนะ โอเค เขาให้เอาชิ้นหัวนี่มาใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ ใส่ถูกปะวะ อ๋อ ใส่อย่างนี้ก่อน โอ้ หลวมนะ หลวม หลวม แล้วก็เอามาใส่กับชิ้น นี้ นะ ชิ้นที่มันแถมมาให้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่เป็นแหละ หัวยานอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็เอาชิ้นที่แถมมาให้เนี่ย ตัวเนี้ยเสียบเข้าไป ตรงนี้ ได้แล้ว โอ้ มันก็ใช้ได้เว้ย ก็ต่อง่ายนะทุกคนนะ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ นี่ได้แล้วครับ เป็นหัวยานนะ หัวยาน G Bottom นะ แล้วก็ส่วนแขน แขนผมต้องดึงออกแล้วนะ เดี๋ยวนะ ส่วนแขนเป็นเดือยอย่างเงี้ยนะครับ เป็น PC นะ PC ในการประกอบนะ เป็น Universal Century นะ PC ตัวถอดแขน มือมีแบบกำอีกคู่หนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปเลยนะเนี่ยนะแขนเนี่ยในการเปลี่ยนเราต้องเอาออกมา แล้วก็อึดมานิดนึง แล้วก็หมุนกลับ แล้วก็ อันนี้หมุนด้วยนะครับ แล้วก็ในโทษที อันนี้เก็บนะ แล้วก็ เก็บเข้าไป ผมไม่รู้อย่างนี้ได้เปล่านะ เพราะว่าปกติมันใช้มือกำไง นี่มันเก็บเข้าไปได้นะ เก็บให้มันแนบเนียนกับตัวหุ่นได้ โอเค ทำอย่างเงี้ยสองข้างนะ โอ้ลืม ตรงนี้ต้องเคลื่อนขึ้นด้วย นี่ แล้วก็หมุนตรงนี้ขึ้นนี้ นี่ไง แล้วก็หมุน พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็เอานี่ หมุนแขนตัวเนี้ยฮะ ไป ด้านหลังนี้นะ ปึ๊บ นี่ ทำนี้สองข้าง โอ้โห ลำบากจริงนะ แล้วก็เอาปืนที่มันติดอยู่เนี่ย เอามาอย่างนี้ ดึงออกมาก่อน โอ้โห ลำบากจริงนะทุกคน ผมก็ยังทุ่มทุนแล้วเนี่ย แปลงร่างกลับเป็นเหมือนเดิมขี้เกียจแล้วเนี่ยไม่ทำแล้ว <laughs> ต้องซื้อ2กล่องแล้วแหละ แล้วก็ดึงปืนเอาเนี่ยออกมา จริงไม่น่าจะออกมาก็ได้มั้งเนี่ย เนาะ นี่ไงไม่ต้องเห็นเราออกมาคู่มือมันโอ้ย อะไรก็ไม่รู้เรารัดได้นะทุกคนนะ ถ้ารัดได้ก็รัดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่เนาะ นี่ นี่ โอ้โห มันเป็นแบบนี้เว้ยเฮ้ย นี่เขาให้ทำตรงนี้นะครับ โทษ อย่างนี้ นี่ โอเค ผมมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ก็เชิดขึ้นนิดนึง โอเค ทำนี้สองข้างนะ เดี๋ยว <coughs> โอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับ G-Top Fighter นะครับผม ส่วนบน โอ้ มันหลุดง่ายมากตรงนี้ไม่หลุดง่ายมาก แล้วก็ไอ้ปืนก็หลุดง่ายเหมือนกันนะเนี่ย มันน่าหงุดหงิดมาก ไอ้พวก transform ที่แบบถอดเปลี่ยนนะครับ โอเค ต่อไปเป็น G Battle Mode นะ สำหรับส่วนล่างเนี่ยเขาให้เอาทุกอย่างออกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขา แล้วก็อะไร ตัวของหมวกนะ โอเค ผมจะไอ้นี่ก่อนนะ ผมจะเอาชิ้นส่วนนี้ออกก่อน ชิ้นส่วนขา ขานี่มันถอดได้นะทุกคนนะ ก็นั่นไงหลุดเลย เอาเชื่อมกันยังวะจำไม่ได้หรอ ไม่ใช่ คือบางทีเราต่อเองเราก็ลืมนะทุกคนนะนี่ไงโอ้ถอดยากเว้ย แล้วก็เอาตัวชิ้นส่วนนี้ออกมา ตรงนี้อึ๊บ มันเป็นปีกส่วนท้ายนะ มันไม่ใช่ปีก มันเป็นเครื่องยนต์ส่วนท้ายนะครับ แล้วก็เอาโดมอันนี้ออกมาอึ๊บ เอาปีกของโดม ปีกนี่ผมเสียวหักมากๆเลยอ่ะ เนี่ย ผมทำแรงนะ ผมหักปักเลย แบบเสียใจเลยอ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็เอาเกาะขาด้านข้างออก นี่นะ โอ้ย <laughs> ก็ต้องขาต้องเอานี่ออกเลยนะ ส่วนเท้าออก ทั้งสองข้างเลยเหมือนกัน แล้วก็ปรับให้มันเป็นแบบนี้ มันจะดูกว้างแล้ว ว้าย จะดูกว้างแล้ว นะ นี่เป็นไง สวยเชียว ต่อไปก็ดึงส่วนขานี่มานะครับ ขานี่จะดึงได้อย่างนี้เลย แล้วก็ โอ้ย ไม่ใช่ แล้วก็หมุนเฉพาะส่วนบนนี้ อย่างนี้นะ ก็กลับมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงกึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ เข้าเหมือนเดิม นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาอีชิ้นแถมเนี่ยฮะ มาใส่นะ ตรงร่องตรงนี้ นะ โอเคเดี๋ยวไปรวดเร็วก็เอาปีกที่ให้มาเนี่ยอันนี้ผมก็ลืมหยิบมามันเยอะมากเลยนะทุกคนชิ้นส่วนมันเหลือเยอะด้วยแล้วก็ชิ้นเพราะว่ามันย้อมมาจากTR6 ไอ้ TR6 ตัวขาวนะวันวอตนะ อย่างนี้นะคนนี่สวยแล้ว ในขาจะมีกิมมิคคือมันจะมีบ้องสำหรับ เรดาร์ล็อกเป้าหมายนะครับเปิดออก เท้านะสำหรับเปิดเป็นปืน เหมือน machine gun เลยไม่ใช่ machine gun เรียวกันเหมือนเรียวกันเลยนี่ปืนอย่างนี้นะ แล้วก็เอาตัวของขาเนี่ย เปิด ไข่ขึ้นมานี่ เห็นไหม <laughs> ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาตัวนี้ใส่กับทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ตรงไหนนะ โอเคผมก็โอเคผมลืมถอดขาข้างล่างออกนะ ก็เลยทำให้แบบว่ามันเสียไม่ได้วะเรียบร้อยโอเคครับนี่เลยนะส่วนกลางก็จะเอาตรงนี้นะครับเกาะหน้าใส่ลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ยก ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้น อย่างนี้นะ แล้วเราก็จะเอาโดมพอตเนี่ย ใส่เข้าไป อย่างนี้นะ เสียวหลุดมากแล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่ เข้าไปแต่ว่าผมก่อนที่จะใส่เนี่ยเราต้องก่อนที่จะดัดลงไปเนี่ยเอาตัวนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะ ก็นี่แหละก็คือได้ละสองส่วน Top Fighter กับ Bottom Fighter แต่ผมจะรวมกันเป็น MM Mode เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องเอามาทำเล่นกับฐานนะเพราะฐานตัวนี้เอาไว้เสียบกับด้านหลังก็คือกับตัวนี้แล้วก็กับแกนตรงนี้ได้โอเคมาเริ่มเป็น MM กันดีกว่านะนี่หลุดอีกแล้ว เสียงผมเป็นไรวะเนี่ย น่าจะเพราะว่าไอ้นั่นลงคอนะครับเป็นหวัดลงคอ นี่ก่อน ผมว่าก็สวยดีนะเนี่ย เนาะ ความยุ่งยาก MM Mode คือถอดอีกแล้วครับถอดให้หมดเลย ตั้งแต่อีนี่ อันนี้เกาะในแล้วก็ อันนี้นะฮะ เอาหมดเลยเนี่ยทั้งยวงเลยครับ เอาให้หมดเลยโดมด้วย เรียบร้อยเอาทีนี้ก็อะไร มีอะไรอีกที่เอาออกนะ ขาครับ ทั้งยวงเลยนะ อย่างนี้หรือเปล่าวะ โอเคอะ แล้วมันก็เอาไอ้ชิ้นนี้ที่เป็นชิ้นของมันเนี่ยใส่เข้าไปครับ อย่างนี้ครับ โอ้ยมัน ยุ่งยากเนาะ <laughs> นี่นะ ท่านผมลงทุนทำให้ดูแล้วเนี่ย จริงขี้เกียจนะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ <laughs> หลอกหลอก ไม่ได้ขี้เกียจหรอกเพื่อคนดูนะครับ <laughs> มาแล้วก็อะไรวะ ไอ้เกาะนี่แหละผมรำคาญในเกาะนี่ว่ะทุกคน ไอ้เกาะตรงนี้ติดตรงไหนวะ ตัวนี้ คือมันเหมือนกับร่างนี้มันน่าจะใหญ่กว่าอันเดิมนะผมว่าผมรู้สึกนะ เราจะติดมันนี่ก็ได้ นะ เลยตอนเสียบกระโปรงเนี่ยมันไม่ลำบากทุกคนมันมีล็อกอยู่นะจะมีล็อกของมันก็คือตรงนี้ ผมโง่เองแหละที่มองไม่เห็นนะ เนี่ยมันจะลงล็อกอีกนะวู้ได้แล้วเกือบครึ่งทางแล้วนะ แล้วเราก็เอาท็อปกับเนี่ย มารวมร่างกันนะครับ ตรงนี้นะ ต่อเราก็เอาชิ้นส่วนสีขาวตรงนี้ มาใส่ด้านล่างนะ ใส่ด้านล่างใส่ด้านล่าง แทบไม่เห็นเลยเนี่ย ใส่กับช่องข้างล่างนี่นะมันมองไม่ค่อยเห็นอะมันเล็กนะครับ น้อย ก็เอาอีช่องด้านหลังเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็เอาโดมอะ ปิดไป โดมมาใส่ยากแล้วนะ โดมมันใส่ยากกว่านะระวังหักด้วยนะครับ ปืดคลิปนี้ยาวอาจจะแบ่ง2 part นะเนี่ย โอเคเรียบร้อยนี่แล้วเราก็อย่าขั้นตอนต่อไปเลย ส่วนขาของปืนที่ใช้เสริมนะครับอันตัวเนี้ยมันจะเลื่อนได้นะก็จะเลื่อนมาครึ่งหนึ่งประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เก็บแขนเก็บ ชิ้นปืนนี้ก็ได้ถอดจริงๆแล้วตอนแรกมันไม่ต้องถอด จะไปใส่กับอีกชิ้นที่เป็นชิ้นเสริมอีกชิ้นหนึ่งนะ ปืนอันนี้สองข้างกันแบบนี้นะครับไอ้ส่วนปืนเนี้ยที่ผมเอาถอดไปอ่ะก็เอาตัวเนี้ยมาเชื่อมกัน ชิ้นนี้นะ เชื่อมกับตรงนี้ เพื่อที่จะมันจะได้แบบว่า เป็นกิมมิคของมันนะฮะ ใส่เข้าไป แล้วเราก็ต้องเอามาเชื่อมแขนกับตรง ส่วนนี้ส่วนบนแบบนี้นะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน เอาปืนอันนี้ใส่เข้าไป ได้แล้วสองข้างอย่างนี้นะทำเหมือนกันครับโทษนะฮะ อันเมื่อกี้นี่คืออย่างนี้นะ คือมันต้องมีชิ้นนี้ก่อน แล้วค่อยใส่ไอ้ตัวแขนเข้าไป ผมว่าผิดเอง โอเคจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ส่วนปืน Mega Particle นะครับ จะต้องใส่กับตรงนี้นะ ซึ่งมันจะมองหน้าหน่อยนะ มันจะมีร่องอยู่ ร่องอย่างนี้นะ ผมก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้ว ก็ดัดปืนหน่อย คือมันจะหลุดง่ายทุกคน หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอา Action Base เนี่ย ที่เราเปลี่ยนทำการเป็นขาเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ กับ part เสริมที่ไม่นะ มันก็จะได้เป็นแบบ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขอดัดนี่แป๊บหนึ่งโอ้โห หลุดเลย เนี่ยมันเล่นลำบากตรงเนี้ยทุกคน นะหลุดอีกแล้ว นี่ มันลำบาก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  อะไรก็ไม่รู้เขาใช้เสียงอะไรของมันนะ สิ่งก็น่าหงุดหงิดนะคนนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับMA Mode นะ โอ้โห ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยทุกคน ผมตัดคลิปเนี่ยมันแค่20 นาที แต่มีเหลือคืออันเนี้ยนะ ก็ตัวน่าจะเก็บอยู่นะ เพราะว่าถ้าตามเป็น MG ผมว่าน่าจะดีอยู่นี่แหละ แต่ว่าตัวมันจะใหญ่มากเลยนะ ไม่ก็ออกรี100ก็ได้นะ เป็นแต่ขอไม่เอา P-BANDAI ได้ไหมขอแบบตัวธรรมดานะ เพราะว่าผมก็ชอบนะ แต่ว่า <laughs> มันจะมีตัวนึงเป็นตัวสีดำนะที่ท่านแท้ๆเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้เอามานะ ผมพีไว้อยู่นะ คือก็กดมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่มันต้องรอหน่อย เดี๋ยวมีแล้วก็จะติด รีวิวให้ดูครับถ้ามีเวลาว่างต่อด้วยนะครับถ้าใครแบบว่า สนใจหรือชอบคลิปของผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะตัวต่อไปแล้วก็ผมกุศลลงทุนในการแปลงร่างมันอาจจะเลอะเทอะนิดนึง <laughs> นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ยาวเป็นแบบยาวอยู่เหมือนกันนะ โอเคบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีขอบคุณมากที่มารับชมครับผม